สวัสดีครับท่านผู้ชมไม่ให้รอช้านะครับ หลังจากที่ iOS 10 Beta 1 เปิดให้ทดสอบกันนะครับ อธิบายให้ฟังกันแล้วว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง วันนี้มาดูตัวเป็นๆเลยแล้วกันว่าเป็นยังไง หน้าตาแรกๆยังไม่ลงอะไรมาเพิ่มเติมนะครับ iOS 10 เปิดมาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็น wallpaper พื้นน้ำทะเลสีเขียว เน้นสีเขียวฟ้านะครับ แล้วก็ จะแสดงที่เขาบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนตรง หน้าจอพักสักหน้าจอ lock screen มีอะไรบ้างนะครับ ตวัดไปด้านซ้ายนะครับ ตวัดไปด้านซ้ายก็จะมี นี่ครับอย่างที่เห็นข้างบนสุดนะครับก็จะเป็นตัว นาฬิกานะครับข้างบนสุดเป็น Search ก่อนนะครับต่ำลงมาเป็นนาฬิกานะครับ ข้างล่างลงมาก็จะเป็นพวก widget ต่างๆ ที่เราสามารถ ใส่เพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ข้างล่างสุดจะสามารถกด edit ได้นะครับ ก็คือจะเอา widget ตัวไหนมาใส่ มันก็จะมาอยู่ในนี้ได้นะครับ แล้วก็สไลด์ไปด้านขวาเพื่อเปิดตัวกล้องครับ สไลด์ไปด้านขวาแบบนี้นะครับ นี่อันนี้คือสไลด์ไปด้านซ้ายนะครับ ตวัดมาอย่างนี้ปุ๊บนี่คือด้าน widget ตวัดมาด้านนี้ปุ๊บคือ ด้านขวาเพื่อเปิดกล้องนะครับ ก็จะเป็น ความรวดเร็วในการที่จะเลือกใช้กล้องนะครับต่อไป เข้าไปที่หน้าจอนะครับ อันนี้คือหน้าจอ Home Screen นะครับ หน้าจอ Home Screen จะเป็นแบบนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ เอาอย่างแรกที่ผมอยากจะให้ดูก่อนApple เพิ่มฟีเจอร์ขึ้นมาใน Touch ID เอ้ย 3D Touch สำหรับ 6s 6s Plus นะครับ กดค้างไว้ที่ปุ่ม Setting ตรงนี้นะครับปึ้งจะเห็นคำว่า Cellular Data นะครับ Cellular Data ก็คือสามารถเปิดปิดตัว 3G 4G ได้เลยนะครับ หลายคนถ้าใช้ 6s 6s Plus อยู่นี่ ตรงนี้คุ้มนะครับ ไม่ต้องเข้าไปยากเพิ่มเติมขึ้นมา ทาง Apple ไม่ได้บอกเรานะ ว่าเขาเพิ่มขึ้นมาในส่วนนี้ ต่อไปมีอะไรบ้างที่เพิ่มเติมเข้ามา ดูใน แอปแรกก่อนละกันนะครับแอป Message แอป Message ตรงนี้ก็คือ หน้าตาที่เราเห็นก็จะเป็นแบบ ตามนี้เลยนะครับ ในช่อง Message เราสามารถพิมพ์ข้อความได้ Test iOS 10 คู่ ก็คือเจ๋งจังเลยนั้นประมาณนี้นะครับ ผมพิมพ์ไว้ และถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าถ้าแตะอีโมจิล่ะ ถ้าเปลี่ยนเป็นอีโมจินะครับ เนี่ยคำว่า cool มันจะขึ้นเป็นสีส้มๆ เราสามารถแตะสีส้มๆได้ แล้วก็มันจะกลายเป็นอีโมจิได้เลย แล้วก็กดส่ง ประมาณนี้ ต่อมาทางด้านลูกศรซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ใกล้ๆพอเราเลือกแล้วเราจะมีให้เลือกเป็นถ่ายภาพนะครับ ถ่ายภาพเราก็กดกล้องเลย แล้วกล้องมันก็จะขึ้นแบบนี้ เราสามารถกดถ่ายได้เลย นะครับ ไม่ต้องเปิดใหม่ แล้วภาพก็จะขึ้นมานะครับ แล้วเราสามารถกดส่งได้ทันที เห็นไหมอันดับที่2ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จำชื่อไม่ได้ อ๋อ Digital Touch Digital Touch นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ เลือกสีก่อน เห็นไหม สีฟ้า สีแดง สีส้ม สีเขียว สีฟ้าแล้วกัน แล้วหลังจากนั้นจะใส่อะไร เลือกเป็นสเก็ตนะครับ ลองพิมพ์เป็นรูปหัวใจนะครับ แล้วก็ส่ง เนี่ยก็จะเป็นนี้ เป็นส่ง จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อมาก็คือแท็บแอปพลิเคชัน คือ Apple บอกว่าสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆที่เกี่ยวกับตัวที่ทำงานร่วมกับตัว Message ได้นะครับ ก็แท็บนี้นะครับ หรือตรงนี้จะเป็นการส่งเพลงเข้าไปนะครับ จาก Apple Music แล้วเราสามารถเปิดฟังจากตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นเพลงประมาณนี้ อันนี้คือแอป Message ที่เขาเน้นขึ้นมา Apple ค่อนข้างที่จะเน้นตัวแอป Message แล้วก็พยายามทำให้มันน่าใช้งานมากขึ้น มีสติกเกอร์ด้วย แต่สติกเกอร์ผมยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ เดี๋ยว episode หน้าค่อยว่ากันนะครับ โอเค ต่อไปถัดมาปุ๊บเป็น Photo แล้วกันครับ Photo เราก็จะเห็นว่ามีหลากหลายไอคอนที่ให้เลือกอยู่มาในด้านล่างนะครับ เขาก็จะเอารูปอยู่ใน Photo Library เนี่ยมานะครับ ก็จะสามารถตรงนี้ครับที่มาใหม่ก็คือตัว Memory สามารถที่จะเอารูปต่างๆเนี่ยใน Photo Library ของเราเนี่ยมาสร้างเป็นเหมือน Presentation ได้นะครับ ก็ลองเอาไปเล่นดูประมาณนั้นต่อไปก็เรื่องของกล้อง เรื่องของกล้องยังไม่มีอะไรมากมาย ทาง Apple ไม่ได้แจ้งมานะครับ เดี๋ยวผมยังไม่ลองเล่นขอข้ามไปก่อน ขอดูส่วนที่เล่นไปอีก ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ เจอใหม่เลยเห็นไหม Home ครับ Home นี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Home Kit นะครับ ถ้าเผื่อแบบใครมีอุปกรณ์เสริมในบ้าน ที่จะใช้สมาร์ทโฟนควบคุมก็ใช้ตัวนี้นะครับ เป็นแอปใหม่ สามารถใช้ได้ทั้ง iPhone iPad แล้วก็ Apple Watch ด้วยนะครับ มันเหมือนลิงก์ไปกับ Apple TV ได้ด้วยนะ ยังไม่ได้ลองเล่น อ่ะ มีอันนี้คือของใหม่ ต่อมาดู Map กันหน่อย Map เขาบอกว่าพัฒนาได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ถ้าเราอยากจะค้นหาสถานที่เนี่ย เราสามารถเลื่อนจากตรงข้างล่างได้เลย อย่างเช่น ณ สถานที่ปัจจุบันผมอยากหาร้านกาแฟสักร้าน เนี่ย ก็ค้นหาเลย Coffee ปุ๊บเขาก็จะ list สถานที่ใกล้ๆ ร้านกาแฟใกล้ๆที่กับที่ที่เราอยู่ครับ ว่าเป็นตรงไหนนะครับ เราก็จะสามารถเลือกได้เลยนะครับ Starbucks ประมาณนี้ แล้วก็ระยะทางเป็นยังไง ถึงไหนยังไงเดินไปอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะเป็นระบบ navigation navigate Navigation นั่นแหละ ผมลอง ไปสุวรรณภูมิ แล้วก็ลอง Direction by Drive นะครับ ลอง Go นี่ครับทาง Apple บอกว่าตัวระบบ Navigation เนี่ยมันจะทำงานได้ดีขึ้น ถ้าสมมุติว่าเวลาเราเลี้ยวใช่ไหมเลี้ยวเสร็จปุ๊บเขาก็จะซูมออกมาให้เป็นภาพ Overview ก่อน Overview ให้เห็นแล้วก็จะซูมกลับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นในส่วนของ Map เนาะเพื่อตกหล่นอะไรก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บตกกันทีหลัง ขอผ่านไปเร็วๆก่อน ต่อไป ที่บอกว่า Siri เขาบอกว่า Siri สามารถที่จะเรียนรู้อะไรต่างๆได้มากขึ้นนะครับ Navigation ออกก่อน Siri เรียนรู้คำสั่งได้มากขึ้น แล้วก็รองรับกับพวก แอปพลิเคชันอื่นๆ อย่างเช่นจากงาน WWDC ครั้งที่ 2016 ครับ เขาก็แจ้งว่าเนี่ยถ้าให้ Siri เนี่ยสามารถ ส่งข้อความนะครับไปทาง WeChat ได้ประมาณนั้นนะครับ แต่ผม ยังไม่ได้ลองนะตรงจุดนี้ แล้วก็ขึ้นมาอีกในเมนู Setting มีอะไรที่น่าสนใจไหมเข้ามาใน Setting เราจะเห็นไอคอนของ Siri เปลี่ยนไปนะครับ มีสี คือ Siri ก็จะมาอยู่ในเมนูของ Setting เลย นะครับ ส่วนในอีกอ๋อ Control Center ยังไม่ให้ดู Control Center นะครับ ปกติเราตวัดขึ้นมาจากข้างล่างใช่ไหมครับ อย่างนี้ ปึ้งอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเห็น Control Center อยู่ตรงนี้ นะครับ ก็ข้างบนเหมือนเดิมครับ เป็นไอคอนเหมือนเดิมยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับ ตำแหน่งของ AirPlay จะย้ายมาหน่อย เขาจะใช้เมนู อ๋อ ตัวนี้มี AirPlay มี AirDrop แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Night Shift แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขานำเสนอใหม่คือการ ปัดมาด้านนี้ เริ่มมานี้ก่อน ปัดมาด้านนี้ แล้วก็จะขึ้น ไอคอน Music นะครับ ตัว Control Center ก็คือทำให้ใช้งานได้ดีขึ้น ปรับมาใหม่เพิ่มเติม นะครับ มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมnotification ครับ notification ผมยังไม่เคยส่ง เดี๋ยวขอลองส่งจากนี้มา ในแถบ notification ตรงนี้โทษทียังไม่มีข้อความเข้ามา มันจะค่อนข้างคลีนนะครับ แล้วเราสามารถ ล้างข้อความหมายถึง clear notification การแจ้งเตือนต่างๆ นี่ได้ภายในครั้งเดียวเลยนะครับ ตรงนี้โดยรวมแล้ว iOS 10 นะครับ ครั้งแรกที่ได้เล่น ผมขอเปิดดูหน้านิดนิดนึง อันนี้เป็นหน้าที่ผมทดสอบตัวอีโมจินะครับ นี่จะเป็นสีส้มเป็นอีโมจิอันนี้อ๋อใน Music ครับ ใน Music ก็มีเปลี่ยนแปลงเยอะเลยใน Music นะครับ หน้า Music ใหม่นะครับ ขึ้นมาจะเป็นแบบนี้นะครับ ไอคอน หน้าตาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะดูคนละอย่างกับ ของเก่าเลย มันจะดู clean ขึ้นนะครับ มีแสดงให้เห็นแค่ playlist ศิลปินอัลบั้มเพลงแล้วก็ เพลงที่ ดาวน์โหลดแล้วนะครับ ใน Apple Show ให้เพลงแท็บที่ดาวน์โหลดแล้ว เราสามารถเลือกเข้าไปดูว่าเป็นเพลงไหน นะครับ อีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือ เพลงที่เขาเลือกมา Apple จะพยายามแบบเหมือนแสดงไอคอน ให้สามารถดาวน์โหลดได้ง่าย ๆนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะเขาต้องการที่จะเน้นให้คนหันมาใช้ Apple Music เยอะๆ แล้วก็ลดการซื้อแล้วเน้นจากการอันนี้หรือเปล่า เน้นจากการใช้สตรีมมิ่งหรือเปล่า นะครับ ตัวนี้ เมนูข้างล่างก็จะมี Library มี For You นะครับ Library เป็นคลังเพลง For You ก็เป็นเพลงสำหรับเราที่จะเชื่อม ที่จะให้ เลือกมาตามแนวของคนคนนั้นที่ชอบผู้ฟังที่ชอบประมาณนั้นนะครับ เมนูต่อมาก็คือจะเป็นเมนู browse นะครับ ตัวนี้จะไม่มีของเก่านี่มันจะมีแค่สำหรับคุณก็คือ for you นะครับ ใหม่ก็คือ new นะครับ มีวิทยุก็คือ radio แล้วก็มี เพลงของฉันนะครับ อันนี้มี search ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ทำให้ค้นหาได้ง่ายขึ้นประมาณนั้น เนี่ยถ้าค้นหาปุ๊บ เราสามารถที่จะแบบเลือกดูแล้วก็ กดเล่นได้เลยนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นนะครับบอกว่า มันจะมี lyrics นะครับ หรือ เนื้อเพลง ซึ่งผมทดสอบแล้วมันก็ยังมีแค่บางเพลง หรือบางเพลงก็ยังไม่มีนะครับ อันนี้อาจจะต้อง รอนะครับ ก็ พอกดขึ้นมากดค้างสำหรับ Music ก็จะเป็นแบบนี้ อันอื่นๆไล่ดู Music ไปแล้ว Cellular ไปแล้ว Map ไปแล้วนะครับ อันนี้ Home พูดแล้ว Memory พูดแล้ว โอเค มีอีกฟีเจอร์หนึ่ง Raise to Wake ก็คือ พักเวลาเรายกหน้าจอใช่ไหม มาในที่นี่ครับ Display and Brightness Setting Display and Brightness ครับ มันจะมีเมนูที่ชื่อว่า Raise to Wake Raise to Wake คืออะไร สมมุติระวาง มือถือเอาไว้นะครับ แล้วก็เรายกขึ้นมาอย่างนี้ หน้าจอมันก็จะติดเลยเห็นไหม อันนี้ผมพักหน้าจอแล้วก็วางลงใหม่ แล้วผมจะยกขึ้นมาใช้งานปุ๊บ มันก็จะติดแบบ auto นะครับอันนี้แหละก็คือเป็นฟีเจอร์ Raise to Wake เพื่อที่เราจะไม่ต้องมากดตัวนี้ดู เพราะว่าเขาก็มองว่าเรายกมือถือขึ้นมายก iPhone ขึ้นมา เราจะต้องเปิดหน้าจอแน่ๆ ก็ใช้ฟีเจอร์นี้เลยนะครับสำหรับ Raise to Wake มีอันไหนอีกไหม ถือว่าหมดเท่านี้ก่อนแล้วกันสำหรับ episode แรกนะครับ หรือเวอร์ชันแรกสำหรับ iOS 10 ในครั้งนี้ เดี๋ยวผมขอลองเล่นอีกสักหน่อย แล้วก็จะมาบอกเล่าให้ฟังต่อกันสำหรับ นิดนึงสำหรับ คะแนน Geekbench นะครับ ลองทดสอบแล้วยังไม่ขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะ ยังไม่รองรับตัวแอปพลิเคชันยังไม่รองรับ iOS 10 เจอปัญหาอีกหน่อยก็คือ Line Facebook ไม่สามารถเลือกรูปแล้วก็มาอัปโหลดได้นะครับ โพสต์รูปไม่ได้นะครับ Line ไม่สามารถล็อกอินด้วย Facebook ได้นะครับ ต้องล็อกอินด้วยอีเมลอย่างเดียวนะครับ ยังมีบั๊กค่อนข้างเยอะ ถ้าใคร ยังไม่อยากจะเจอบั๊กแบบนี้ ไม่แนะนำให้มานะครับ ก็คือ iOS 10 รุ่นทดสอบก็สำหรับนักพัฒนาที่เขาเอาไว้ใช้พัฒนาจริงๆนะครับ ก็ถ้าใครเป็นมือใหม่ แล้วก็ ไม่สันทัดเรื่องนี้ไม่แนะนำให้อัปเดตนะครับ โอเค ไว้ติดตามกันใน episode 2 รุ่นต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม สวัสดีครับ